พูดจะคุยกันได้ เพราะว่าเราก็ไม่ คงอาจจะไม่ค่อยได้ออกงานด้วยกันแล้วมั้ง
ได้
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 อ๋อ ร้องเพลงดีกว่า มา เพลงต่อไปนี้นะครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุด ที่ผมเองก็ยังจำเนื้อไม่ได้เลยนะฮะต้องช่วยกันแล้ว
เธอจะทำอะไร หรือว่าเธอจะไปกับใคร ทำตัวตามสบายเหมือนไม่มีฉันในสายตา จนคนไม่รู้เลยถามฉันไปและถามมา ตกลงเธอเป็นอะไรกับฉัน ไปไม่กล้าบอกไป
ได้
ฉันเจ็บปวด
ได้ ได้ได้
เพราะฉันเจ็บอยู่ ที่เธอยังมองว่าเธอไม่ผิดและเพราะไม่เคยรักใคร รักจนมากมายเมื่อชีวิตเหมือนที่ฉันรักเธอ ได้ยินไหม ว่าไง ว่าฉันเองขอเลือกเดินจากไป ก่อนอะไรจะทำให้เรา มองหน้ากัน ไม่ได้ก่อนฉันจะไปทำร้ายใครจะบอกว่าฉันเองขอเลือกเดินจากไป ยอมตัดใจเพื่อทำให้เธอได้พบคน ที่ใช่ เมื่อฉันจะต้องเสียใจ จะรั้งเธอไว้ยังไงก็เจ็บอยู่ดี จนมาเจอกับตัว เห็นด้วยตาจึงได้เข้าใจ คนกำลังจะตายรสชาติมันเป็นอย่างนี้ จะมารู้
เราจะร้องไหมเนี่ย ก็บอกยืนเฉยๆไม่เหรอ
ทำได้แค่เพียงเท่านั้น ฟังและชาข้างในหัวใจและเพราะว่าฉันเจ็บปวดกับสิ่งที่เธอทำลงไปไม่คิดและเพราะว่าฉันเจ็บอยู่ ที่เธอยังมองว่าเธอไม่ผิดและเพราะไม่เคยรักใค รักฉันมากมายกว่าชีวิตเหมือนที่ฉันรักเธอ ได้ยินไหม
วัยรุ่นช่วยกันเนี่ย
ว่าฉั
ไม่มีเสียง
น เองขอเลือกเดินจากไป ก่อนอะไรจะทำให้เรา มองหน้ากัน ไม่ได้ ก่อนฉันจะไม่ทำร้ายใครจึงบอกว่าฉัน เอง ขอเลือกเดินจากไป ยอมตัดใจเพื่อทำให้เธอได้พบคน ที่ใช่ เมื่อฉันจะต้องเสียใจ จะรักเธอไว้ยังไงก็เจ็บอยู่ดี
เพลงนี้นะฮะบอกเลยว่าทุกคนยืนไว้อะไรให้ผมแล้ว นิ่งสงบมากเลย
ทำไม อ๋อ
ฉันมาบอกว่าฉัน เอง ขอเลือกเดินจากไป ก่อนอะไรจะทำให้เรา มองหน้ากัน ไม่ได้ก่อนฉันจะไปทำร้ายใครจึงบอกว่าฉัน เองขอเลือกเดินจากไป เมื่อฉันจะต้องเสียใจ จะรั้งเธอไว้ยังไงก็เจ็บอยู่ดี บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทรผิดคน
โอ้โห คนละเพลง
เอาเหรอ
เออ
ก็เห็นมันเล่นได้อะ
เล่นไปแล้ว เล่นไปแล้วไง
อยากเล่นอีก
ค่อยไปเล่นที่อื่น อันนี้คือ
อะไร
ไม่อันนี้คือเรียกเปิดเน็ตได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อ้าว
มัน save มาจากบ้านอยู่แล้ว
อ๋อ
ว่างไหม
ฮะ
ว่างไหม
ทำไม
ไปเอาขาไม้อุ้ย อ่ะเป็นมุกมันเป็นมุกที่เตรียมกันมาไงที่เตรียมมาจำไม่ได้เหรอ
อ๋อเหรอ เออ ไม่ไม่ไม่ คือ ที่เป็นอยู่ยังเหยินไม่พอใช่ไหม อ๋อคือมันเหยินเลยกระแทกเข้าไปใช่ไหม
จริงๆน่าเอามาอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็แทกเข้าไปทางเนี้ยจะได้ยุบยุบบ้าง เบนซ์เขาจะมีลักษณะพิเศษของเขานะฮะเวลาหันข้างเนี่ย เหมือนไอเนี่ยเป็นฉากฟุตบอลน่ะสนามฟุตบอลนะครับผมมันจะเป็นเหลี่ยมๆเป็นคางอย่างนี้ แต่ว่าเขามีเสน่ห์ของเขาพอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะ ต้นแขนก็จัดว่าใหญ่
อ่ะ
ต้นขานี่เท่าหน้าเลยนะนี่
เกลียดมากเกลียดมาก พอบอกมีเสน่ห์เหลือเกินเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเลย ขัดฟันมากมอง นี่จะเล่นเพลงไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
อะไรนะฮะ
เพลงมาเร็วทุกเพลงนะผมบอกเลยว่า
ทำไมครับ
เหมือนร้องง่ายมากฟังแป๊บเดียวก็จำได้เลยเพราะว่า
เพลงมันติดหู
บังคับฟังบ่อยมาก
ก็ไม่ให้นายฟังแล้วให้ใครฟังอ่ะ เอาเซ่เอาเซ่วันนี้เอาดิ เอาดิเอาดิ
มีคนฟังอยู่แล้วนี่
ถ้ามีคนฟังจะบังคับให้ฟังทำไม
จอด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  ไปเคลียร์กันข้างล่าง
ไม่ต้องหรอกแค่ปิดไฟก็มีใครเห็นแล้ว
นี่เราเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าเราไม่ชอบความมืดเราชอบสว่างสว่าง
แล้วก็ไม่บอกชอบเอาดอเอาดอ
<laughs> อ่า
อ่ะมาเอามีอะไรเล่นอีกมาเอาดิเอาดิ
ฮะ
อ่ะเล่นอีกไหม
เรามาร้องเพลง
ก็ร้องเพลงไง
ใช่
เออ
เดี๋ยวนะพูดแต่เล่นปิดไฟเนี่ยยังไงยังไงอยู่นะ
อ่ะมาเดี๋ยวเพลงนี้